สวัสดีครับผมไฟเตอร์เดย์ครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าแล้วก็เชิญชวนให้เพื่อนๆซื้อสินค้าที่ร้านค้า Official ด้วยครับผมเริ่มต้นที่มาครับแวนการ์ดอันนี้เป็นแวนการ์ด G C P สิบสาม ครับผมเป็นการเปิดตัวของเซรอสดากอนทั้งสอง nation นะครับซึ่ง ในบล็อก ซี พี สิบสาม เนี้ยจะมี clan ดังต่อไปนี้ครับมี Angel Feather มี Gold Paladin มีคางเงโร่ทาจิคาเซมูราคุโมะสไปบาเทอร์ Aqua Force แล้วก็ Clay Elemental ครับผมใครที่เล่น clan เหล่านี้นะครับผมเตรียมซื้อได้เลยเพราะว่าเก่งมากๆจริงๆเป็น booster ชุดแรกของภาค จี แซด เลยครับและในชุดนี้มี จี อาร์ สอง แบบครับเป็น clan คางเงโร่แล้วก็ Aqua Force นะครับผมคางเงโร่ก็ The Purge ครับผมเป็น Overlord นะครับร่างอวตารของไคโทชิกินั่นเองเรียกว่ามีทั้งยิง damage ใส่คู่แข่งแล้วก็ยัง drive check ตาม damage ของคู่แข่งอีกด้วยเก่งมากๆนะครับผมต่อมาเป็น Aqua Force ที่เรียกว่าใช้ได้ทุกสายนะครับอเล็กซานดอสเก่งสุดๆไปเลยใบนี้ใช้ได้ทุกสายแล้วก็สามารถ stand แล้วก็มี power ตาม G หงายนะครับเรียกว่าตีปิดเกมได้ในแต่ละ stride เลยนะครับผมใบนี้แข็งแกร่งสุดๆนะครับแล้ว แซด อาร์ สองแบบครับนะนี่ครับผม Dragon Empire ครับดักมานะครับผมการ์ดระเบิดบอร์ดแล้วก็ยังมีท่าที่สามารถชนะโดยไม่ต้องโจมตีอีกด้วยนะครับผมเป็น Ultimate Strike ที่แข็งแกร่งของ Dragon Empire นั่นเองส่วนนี้ครับเมกาลานิก้านะครับผมของทั้งสายเบอร์มิวด้าเอ่ย Aqua Force เอ่ยนะฮะแล้วก็ยังมี ท่าปิดที่รุนแรงแม้ว่าของ Aqua Force เราจะไม่มี rear guard ก็สามารถขุดขึ้นมาได้นะครับแบบของแกนบูเลยนะครับแล้วก็จะมีท่าตีที่ปิดเกมได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับผมเพราะฉะนั้น ยังไงใครที่เล่นนะครับใน clan ที่เป็น nation เหล่านี้ยังไงก็ต้องมีติดไว้หนึ่งใบนะครับผมและยังไม่หมดใครที่รอเล่นตัวของกีเซ่นะครับในชุด บี ที สิบสี่นะครับผมยังไงก็ต้องหามันมาเก็บเอาไว้เพื่อที่จะเล่นกีเซ่นั่นเองซึ่ง clan ที่จะเหมาะกับกีเซ่นะครับก็อาจจะเป็น Angel Feather ในบล็อกนี้ซึ่งก็ต้องซื้อเก็บนะครับผมแล้วก็ ถ้าเกิดซื้อยกบล็อกนะครับผมในบล็อกนี้มันจะมีแถมตัว พี อาร์ card ที่เป็นนี่ครับ Critical Pack นะครับผมเป็น Critical Pack ที่มี Critical ของแต่ละ clan นะครับทั้งหมด แปดใบนะครับเป็นคลับ clan แปดใบใครที่ซื้อยกบล็อกก็จะได้แพ็คนี้ไปด้วยนะครับผมอันนี้ของ Vanguard ซี พี สิบสาม ในเดือนนี้นะครับผมต่อมาเป็น Buddyfight นะครับ X U B ศูนย์สาม ตัวนี้จะเป็นตัวหน้ากล่องที่เป็น Gear God มีไซส์ หมื่น นะครับผม power หนึ่งแสน เรียกว่าเป็นร่างสุดยอดของ Gear God แล้วนะครับผมแล้วก็จะมี flag อื่นๆนะครับภายในกล่องอีกด้วยนี่เป็นชุดเสริมที่มี ตัว World เยอะมากนะครับ เริ่มที่ Ancient World Danger World Darkness Dragon World Dragon World Dungeon World Hero World Katana World Legend World Magic World Star Dragon World และ Chaos ครับผมโห World เยอะมากๆนะครับ เป็นชุดเสริมที่ใครเล่น flag เหล่านี้นะก็เตรียมซื้อไว้ได้เลย เพราะว่าแข็งแกร่งทุกๆใบนะครับ มันใกล้จบภาคแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะเค้นเอาความสามารถสุดยอดของแต่ละ flag เนี่ยออกมาให้รับมือกับ meta game ของ deck นั้นๆด้วยนะครับผมแค่นั้นยังไม่พอยังมี skill ใหม่นะครับ อย่างตัว Overkill ก็จะเป็น Overkill Reboot นะครับทำให้เราสามารถใช้ Overkill หนึ่งครั้ง แล้วก็มาใช้ Reboot อีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผมก็คือแยกกันนะครับ เรียกว่ามีท่าปิดเกมเพิ่มนั่นเองนะครับ แล้วก็ช่วงนี้พิเศษจริงๆ ถ้าเกิดคุณซื้อสินค้ากับร้านค้า Official นะครับ นี่ครับโปรโมชั่นพิเศษที่จากเดิมงาน Big Fest นะครับ เราเปลี่ยนมากระจายตามร้านค้า Official ของเรานะครับผมแวนการ์ดมี สอง แบบนะครับ เป็น G Guardian นะครับของ สอง clan ด้วยกันนะครับผมแล้วก็ยังมีตัวนี้ครับฟอยของ Buddyfight นะครับ มีทั้งดาบ Excalibur Replica นะครับผมและยังมี Satsuki G แล้วก็มี Aldo Atola ด้วยนะครับผมไม่ว่าคุณจะซื้อสินค้าไหนนะครับผมลองติดต่อร้านค้าดูว่าคุณอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนนะฮะของแต่ละร้านนะครับผมซึ่ง วิธีการที่เราจะไปเข้าถึงร้านค้านะครับว่ามีร้านค้าไหนยังจำหน่ายอยู่บ้างนะครับผมที่เพจของไทยแวนการ์ดคลับแล้วก็ไทยบัดดี้ไฟท์นะครับเรามีลงลิงก์เอาไว้แล้วนะครับในการดูว่าร้านค้าไหนยังเปิดให้บริการบ้าง และมีจำหน่ายสินค้าอะไรบ้าง แล้วแตะไปที่ลิงก์เลยครับผมมันก็จะเข้าหน้าของ Google Doc นะครับมีชื่อร้านมีจังหวัดนะครับผมที่ร้านค้านั้นอยู่ แล้วก็ยังมี เรื่องของสินค้าที่จำหน่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแวนการ์ดบัดดี้ไฟท์แบทเทิลสปิริตนะครับผมไวชวาร์รีเบิร์ดยูกิโอนะครับผมขายหน้าร้านก็มี หรือจำหน่ายแบบออนไลน์ก็มีช่องทางการติดต่อ Facebook ก็มี หรือจะเป็น นะครับ Google Map นะครับผมมีลิงก์แตะไว้ว่าร้านค้าตั้งอยู่ที่ไหนก็มีด้วยนะครับผม อีกทั้งยังมีเบอร์โทรติดต่อสำหรับคนที่อยากจะโทรคุยกับทางเจ้าของร้าน เพื่อสอบถามเรื่องของโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะครับผมเรียกได้ว่ายังเปิดให้บริการอยู่ แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้านค้ากันด้วยนะครับผมใครที่ซื้อสินค้าแล้วนะฮะต่อไป ไม่ต้องกังวลว่าเราจะไปเล่นที่ไหน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแนะนำว่าคุณจะนั่งเล่นอยู่บ้านอย่างไรกับไฟเตอร์ทั่วประเทศครับผมติดตามคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่รับชมครับผมขอบคุณครับ